สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมแชมป์พิมพ์นิยมนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 121 นะครับ ก็มาไวหน่อยนะฮะ ช่วงนี้หยุดนะครับ ไม่ได้ไปไหน ก็มีพระนะครับ มา ไลฟ์ลง YouTube นะครับ แบ่งปันให้พี่ FC ได้รับชมกันนะครับ ก็มีทั้งพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ มีพระหล่อนะครับ พระเหรียญหลักยอดนิยมนะครับ แล้วก็เป็นพวกเครื่องรางยอดนิยมนะครับ หลายๆชิ้นนะครับ EP นี้นะฮะ EP นี้ก็มาลง รับชมครับ มา ลงให้รับชมกันไวหน่อยนะครับ EP นี้ก็มีของไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะนะฮะ ก็ไม่รบกวนเวลาพี่ๆ FC มากนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ กติกาของช่องนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ดูให้ได้ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนนะครับ ค่อย สะสมนะครับ EP นี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันแบบไวๆเลยนะครับ เอาพระก่อนดีกว่า อันนี้นะครับ บางชิ้นอาจจะเคยไลฟ์แล้วนะครับ อาจจะเคยลงไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อพ่อทารุ่น2นะครับ หล่อประกบนะฮะ แต่ที่พิเศษเลยคือมี2หน้านะครับ มี2หน้า เมื่อ EP ที่118หรือไงเนี่ย ผมก็เอามาไลฟ์แต่อันนั้นไม่มีหูนะครับ ตัดหูไปนะครับ อันนี้ก็สมบูรณ์นะครับ มีหู ถือว่า สวยงามนะครับ เป็นหล่อพ่อทานะครับ รุ่น2ผมส่องให้ดู นะครับ นี่ ชัดไหม ดูอย่างนี้จะชัดกว่ามั้งเนี่ย โทรศัพท์ใช้กล้องส่องไม่ค่อยโฟกัสซะแล้ว นะครับ หล่อประกบข้างนะครับ หล่อข้างประกบข้างนะครับ หล่อรุ่น2ก็มา นี่อันนี้เป็น เตารีดหลวงปู่ทวด เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นเตารีดปี05นะครับ อันนี้ก็เดิมๆนะครับ เดิมๆ สภาพก็สวยงามนะครับ ไม่ได้เลี่ยม อันนี้ ผมเคยเลี่ยมไว้นะครับ เคยเลี่ยมใส่ตลับไว้นะครับ ก็ นิมนต์ตลับไปนะครับ นี่ ดูการแต่งตะไบนะครับ คือองค์นี้คือเดิมๆเลย เดิมๆนะครับสวยถือว่าสวยมากนะครับ ขี้เบ้าอะไรยังอยู่ครบนะครับ ดินหล่อแบบเป็นดินไทยนะครับให้เห็น ติดแน่นๆนะครับ ติดแน่นๆนี่ เนื้อแบบ โลหะผสมออกอมเขียวเลยนะครับ ออกอมเขียว พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ ปู่ทวดปี05นะครับ EP นี้ก็ จะไวๆหน่อย <laughs> อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินอันนี้เป็นสี่ชายนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนี่ นะครับ นี่โทรศัพท์เป็นอะไร หรือเนี่ยตรงเนี้ย เป็นสร้อยสังวาลนะเป็นพิมพ์ คือตรงนี้ครับบางคนก็เรียกเป็นพิมพ์สร้อยสังวาลนะครับ เนี่ยตรงนี้นี่แบบ ปึ๊กๆนะครับผิว นี่ ว่าเงินนะครับ อันนี้เป็น พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัด ดูนะฮะ พิมพ์แบบนี้จะไม่ค่อยเจอ จะหาไม่ค่อยเจอนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อป้อง หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะครับ มีจาน รอจานนะครับ สวยนะครับ จานนี้คมกริบเลยนะครับนี่รอยแต่งตะไบ แต่งเก่านะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อป้อง วัดหลุมดินนะครับนี่ มาดูเหรียญกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อไม่ใช่เหรียญหล่อเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับ หลังหนังสือ3แถวนะฮะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะครับเหรียญนี้เหมาบ้านได้มานะผมเหมาในบ้านได้มานะครับเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ สภาพจริงๆนะพระเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้ใช้นะครับ พระนะผมว่าไม่ได้ใช้แต่เจ้าของอะเก็บแบบไม่รู้คุณค่านะครับเก็บแบบไม่รู้คุณค่าเก็บแบบไม่ดีนะฮะ ดูผิว เป็นรอยถลอกแบบ คงเก็บรวมนะครับรวมๆปนกันไว้นะเป็นพระแท้ที่ดูง่ายมากนะครับแต่เจ้าของเก็บไม่ดีนะครับพระนะไม่ได้ใช้เลยนะฮะ พระไม่ได้ใช้เลยดูการ กระไหลทองเนี่ยสมัยก่อนเขาเรียกเปียกทองนะ เปียกไม่ใช่ชุบทองนะเนี่ย ดูกระไหลนะครับ ถ้าสองกล้องจะแบบ ไปอีกแบบนึงเลย เนี่ย ให้เห็นแบบ เนี่ยเปียกทอง ดูทองนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ข้างในเป็นเนื้อทองแดง พระเนี่ยไม่มีรอยผมไม่ว่าไม่มีรอยใช้เลย นะครับแต่คือเขาเก็บไม่ดี เก็บไม่ดีหรืออาจจะแช่น้ำแช่อะไรอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ถ้าไม่มีเปียกทองนะไปหมดแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็ พื้นที่นะครับได้พื้นที่นิยม นะครับอันนี้ก็เจ้าของรู้คุณค่ามากนะครับห้อยจนแบบ ห่วงนี้แบบ แทบขาดนะครับ ห่วงนี้แบบนี่ แทบขาดนะครับจนต้องมาถักเชือกไว้นะครับ หูเชื่อมเหมือนกันนะครับเราก็ถักเชือกไว้ห่วงมันจะขาด ห้อยจนแบบห่วงจะขาดเลยนะครับ อันนี้เป็น เหรียญ หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะฮะ หลวงปู่สุขปลุกเสกเหรียญนี้รู้สึกว่าจะเป็นกระไหลทองด้วยเป็นเปียกทองกระไหลทองในทองเนี่ยแบบ เนี่ยคล้ายๆคล้ายๆทองเดียวกับเหรียญพระพุทธชินราชเลยพระใกล้เคียงกันนะครับนี่ผมให้ดูทองนะครับนี่ ที่เปียกทองในตัวเดียวกันนะครับมีให้เห็นนิดๆนะครับตามซอก มีให้เห็นนิดๆนะครับ นี่ บางนะ ครับ เผื่อใครแบบอยากได้พุทธคุณนะ ราคาไม่ต้องกลัวนะครับผมแบ่งให้ไปใช้แน่นอน นะครับเหรียญสวยนะอยู่ในมือใหญ่ เหรียญสวยอยู่ในมือใหญ่เหรียญนี้ต้องมีหลักแสนนะครับ หลักแสนแน่นอนนะครับ สภาพอยู่กับผมนี่ก็หลักพันต้นๆนะเอาไปใช้พุทธคุณหลวงปู่ได้สบายนะครับ แบบไม่ต้องกังวลเลยนะไม่ต้องกังวลเลย <coughs> นี่อันนี้ที่แพง ที่แบบพอราคาพอได้เลยนะครับแพงสำหรับผมก็อาจจะไม่แพงมากนะครับ อันเนี้ยนานๆเจอนะครับนานๆเจอผมก็เก็บเอาไว้ มีอยู่สักไม่กี่องค์แล้วครับ แต่ก็คิดว่าไม่น่ามีใครมีนะไม่น่าจะเจอที่ไหนนะเพราะผมได้มาที่เดียวเลย ถ้าคนเล่นนะครับคนเล่นหลวงปู่ศุขจะรู้เลยว่าคือพระอะไร นะครับจะรู้เลยว่าคือพระอะไรเดี๋ยวผมส่องให้ดูก่อน นี่ให้ดูก่อน ว่าจานเนี่ย รอยจานเนี่ยยังเป็นของหลวงปู่ศุขเลยนะครับ องค์นี้เป็นพระผมเฉลยให้ องค์นี้เป็นพระชัยวัฒน์นะครับเป็นพระชัยวัฒน์ นะครับ พระชัยวัฒน์หม่อมมิตรนะครับ พระชัยวัฒน์หม่อมมิตร เป็น สมเด็จพระสังฆราชแพรเป็นประธานนะครับหลวงปู่ศุขร่วมปลุกเสกนะครับ มีหลวงปู่ศุขปลุกเสกด้วยนะครับออกปี 2461 นะฮะ ออกปีพ.ศ. 2461 นะครับ มีอยู่ในหลวงปู่ศุขในหนังสือหลวงปู่ศุขทุกเล่มเลย นะครับมีอยู่ในหลวงปู่ศุขในหนังสือหลวงปู่ศุขทุกเล่มเลยนะครับ ชัยวัฒน์หม่อมมิตรนะฮะ ชัยวัฒน์หม่อมมิตรก็จะมีสองพิมพ์มีมือชนกับมือซ้อนนะครับ มีมือชนกับมือซ้อนอันนี้เป็นมือซ้อนนะครับ นี่ เป็นเนื้อสำริดนะครับออกเป็นมันเทศแล้ว ชัยวัฒน์พระชัยวัฒน์นะครับ หม่อมมิตรสภาพก็ผ่านการใช้อยู่ ผ่านการใช้มาอยู่นะครับ สำหรับสายที่ว่า อยากได้พระช้ำนะครับพระช้ำๆวันนี้ผมก็จัดให้นะครับ มาเมื่อ EP ที่แล้วไลฟ์พระสวยเป็นเนื้อชินนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระช้ำนะครับพระสภาพใช้ เป็นเนื้อโลหะนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ต่างๆนะฮะ เป็นทองแดงนะครับเป็นสำริดนะแก่ทองแดงนะครับ ผมว่าไม่ต้องใช้กล้องดีกว่าอย่างนี้ก็ชัดเนี่ย ดูนะครับ พอตีกล้องไป มันเบลอเลย ดูกระแสทองพวกอะไรนะครับ คราบเก่าฝุ่นเกาะ เนี่ย อันนี้คือสภาพใช้ครับเป็นพิมพ์ นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์ประภามณฑลข้างสมีนะครับมีเลอะบ้างนะครับมีเลอะบ้าง นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ประภามณฑลนะครับ ข้างเรียบ เป็นเนื้อสำริดนะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับเนี่ย ก็จะมีแก่ทอง นี่ก็สภาพใช้นะครับ สภาพใช้ ให้ดูหลังนี่แบบโอ้โห ปึ๊กๆนะครับประมาณว่า ของเปิดหน้าปิดหลังนะครับแล้วรอยน้ำมันเข้า นะรอยน้ำเข้าแบบธรรมชาตินะฮะ เนี่ย ให้เห็นแบบ โบราณ <laughs> นะเป็นพิมพ์ประภามณฑลข้างเรียบนะครับ อันนี้เป็นตัดชิดนะครับเป็นพิมพ์ตัดชิดก็เป็นเนื้อโลหะผสมเหมือนกันนะครับ ดูสภาพนะครับ ผมก็หยิบแบบที่ว่าแท้รับหนึ่งแท้ดูง่ายเลย นะฮะเอามาให้พี่ FC ได้ดูกันนะครับ เพื่อแบบอยากจะได้ช้ำๆเอาไปใช้พุทธคุณที่แบบ ไม่ต้องแบบ พิจารณายากนะครับ ตัดชิดนะครับ แล้วก็จะมีองค์นี้พิเศษหน่อย พิเศษไม่หน่อยนะพิเศษเยอะนะครับ นี่ตัดชิดเหมือนกัน เนื้อโลหะผสม จะเห็นจะมีเกล็ดกระดีมีอะไรขึ้นนะครับ ดูความเก่าความช้ำนะครับ องค์นี้นะครับ ปึ๊บ นี่องค์นี้เป็นตัดชิด สองหน้านะครับ เป็นตัดชิดสองหน้านะมีช่อบนช่อล่าง ครบสูตรนะครับมีปีกทุกอย่างนะครับ ดูเนื้อหาดูพิมพ์ทรงนะครับ ดู ตัดชิดสองหน้านะครับ หาดูยากนะหาดูยากนะครับ ไม่เจอหรอกครับ น้อยมากที่เจอนะครับ อันนี้นะครับ องค์เนี้ยเป็นพระพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับแต่องค์เนี้ยออกวัดโคกหม้อนะครับใครเคยได้ยินมั่งนะฮะมีอยู่ในหนังสือเล่มสีแดงนะครับหลวงพ่อสุขเปิดดูได้นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ออกวัดโคกหม้อนะครับก็เอาพิมพ์นิยม A นะครับมาเซาะแต่งพิมพ์เป็นแม่แบบนะครับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาหล่อ เอกลักษณ์ของเขาก็จะมีปีกนะครับเนี่ย มีปีกทำคล้ายๆตัดชิดนะครับ วัดโคกหม้อนะครับ เนี่ย เป็นสำริดนะเนี่ยเนื้อหาองค์นี้ก็เป็นสำริดนะครับเนี่ย เป็นเนื้อสำริดนะครับเป็นสำริดแก่เงินด้วย องค์นี้นะเป็นสำริดแก่เงินนะครับ ออกวัดโคกหม้อนะครับลอง search Google search เน็ตดูขึ้นนะครับ องค์นี้สภาพใช้นะครับสภาพใช้ด้วยนะครับ หายากนะครับหายากมากโคกหม้อก็หายากนะครับ คือแต่กุมาเนี่ย ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เยอะเท่าไหร่คำว่าไม่เยอะเท่าไหร่นี่ก็ น่าจะผมว่าก็ไม่เยอะนะเขาบอกมีน้อยแต่กูออกมามีน้อย ผมก็มีเก็บไว้ไม่กี่องค์นะครับองค์สององค์ถ้าจำไม่ผิดนะ องค์นี้ถ้าจำไม่ผิดนะผมซื้อได้ แถวทางภาคเหนือนะครับทางภาคเหนือ ไม่แน่จะเป็นลำปางหรือ น่านอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเดินงานประกวด อันนี้องค์นี้ซื้อได้มาในงานประกวด นะครับซื้อได้แบบ งงๆด้วย เดิมๆนะครับผมได้มาก็ไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดเลยนะครับ ออกไว้โคกหม้อนะครับ อันนี้นี่ อันนี้วัดดอนตาลนะครับ พิมพ์หลังยันใหญ่นี่ ดูง่ายๆดูง่ายๆนะครับ นี่ ดูเนื้อหานะครับ พระชุดนี้นะผมคัดช้ำมาเอาชุดที่ช้ำๆเลยนะครับแบบ สายชอบแบบช้ำๆดูง่ายๆนะครับ ก็มีเยอะนะครับมีเยอะนะฮะนี่ วัดดอนตาลนะครับหลังยันนูนหลังยันนูน นะครับ วิธีดูนะเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับอย่างพระวัดดอนตาลนะครับ วิธีดูนะครับ ดูเนี่ยดูยันนะครับ เนี่ยยันเนี่ยมันจะมุด มุดมุดเขาเนี่ยมุดมุดนะครับ เนี่ยจะดูเหมือนแบบยันนะมุดแบบเหมือนแบบเรา เอาเส้นขนมจีนนะครับมาพาดเขาไว้นะครับ มาพาดเขาไว้นะมาพาดเขาไว้นะครับ ก็การทอดพิมพ์ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับยันเนี่ยจะเป็นพิมพ์แบบคล้ายๆปั้นพิมพ์นะครับ จะคือวางแบบวางไว้อย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นยันเหมือนเขียนนะครับ เนี่ยยันจะมีแบบ มีนูนมี เนี่ยให้เห็นนะครับ เหมือนแบบเราเอา เชือกหรือเส้น ด้ายเส้นอะไรเนี่ยมาวางขมวดทำเป็นตัวยันนะครับวิธีดูยันนูนนะ วิธีดูยันนูนแต่องค์นี้มันสึกนะครับ สึกจริงๆปลายตรงนี้นะครับจะเป็นเกลียวเลย ปลายตรงนี้นะครับพระสวยๆนะ จะแบบเป็นเกลียวเกลียวเลยนะครับแต่ตรงนี้สึก สภาพเขาใช้ช้ำมาเยอะนะครับ เนี่ยดูผ่านการใช้มาแบบ ดูลื่นเลย ลื่นเลย หลังยันนูนนะครับเนื้อต้อง ดอนตาลหลังยันนูนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ องค์นี้เป็นพระองค์ครูนะครับเป็นพระองค์แรกๆที่ผมเช่าได้นะครับที่เช่าได้นะครับ ดูรอยจานนะครับเป็นเนื้อสำริดไม่ใช่เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ หยิบหลายรอบนะครับจะเอามาไลฟ์ก็คือเผอิญสึกจัดนะครับสภาพใช้ช้ำเยอะนะครับ นี่ นะ องค์ครูอยู่นะครับ ดูง่ายมากองค์นี้นะครับผมเคยใช้อยู่ สมัยแบบ นานมากเลยเป็น10 ปีได้อยู่กับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ตัด เป็นพิมพ์พระปิตานะครับเป็นพิมพ์ปิตาแขนห่าง นี่ เนื้อตะกั่ว สวยนะครับองค์นี้สวย นะครับนี่ องค์นี้เก็บดีนะครับ ปิตาแขนห่าง มาเครื่องรางเอาของหลวงปู่ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็น ประคำมือ นะครับเป็นประคำมือนะ อันนี้ก็หาดูยากอีกนะครับหาดูยาก นะฮะเป็นหัวกะโหลกตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นประคำมือนะผมส่องให้ดูนะครับ นี่ ดูความเก่า ดูนะครับมีชาติมีอะไรทาไว้ ดูนะครับเก่าจริงไหม โคตรเก่านะครับไม่ได้ว่าเก่าแบบธรรมดา เก่าจัดนะครับ ดูเอานะครับ เป็นประคำมือหลวงปู่ นี่ก็หาตัวจริงยากมากนะครับ หายากนะครับ หาตัวจริงๆยากที่จะเอาเก่าแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับตัวนี้ก็ทีเด็ด นะทีเด็ดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเสือเหลียวหลังนะครับเสือเหลียวหลังนะฮะหลวงพ่อปานนะครับ ดูนะฮะนี่เป็นแก้วเลยนะครับใส รอยใช้อยู่เหมือนกันนะครับรอยเขาคล้อง จับกระเช้าใช้อยู่นะครับนี่ เสือเหลียวนะครับ จานนะครับใบพัดกอหญ้าลือ อยู่ครบหมดนะครับ อุขึ้น ก็ปานนะครับ นี่อันนี้พระเอกนะครับ ของผม ดูหนุมานตรงนี้นะครับอันตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะครับ ประมาณข้อประมาณนิ้วโป้งนะครับ ใหญ่นะครับใหญ่กว่านิ้วชี้ ตัวใหญ่นะครับอันนี้คือถือว่าตัวใหญ่ นะนี่หน้าโขนตัวนี้สมบูรณ์สุดนะครับ ดูแตก ไม้แตกลั่นนะครับดูความแห้งความเก่า ดูการลงมีดนะครับแกะ นะครับนี่ อันนี้หน้ากระบี่นะครับ นี่ เล่นพวกหนุมานนะครับต้องดูศิลปะให้ถูกนะครับดูทรงให้ถูกด้วยนะครับ นะเนี่ยทรงเขาจะแบบ สวยนะพวกลิงพวกหนุมานนี่นะครับ ดูไม้ให้ได้นะครับรากไม้เป็นพวกรากส่วนมากเขาจะเอาเป็นพวกรากไม้นะครับเงาไม้รากไม้นะครับมาแกะนะฮะ ลิงจับหลักนะครับอันนี้เป็นกระบองนะฮะเป็นกระบอง นะครับ พระดิ่ง บางวัว นะครับนี่ ดูศิลป์ให้ถูกให้ดีนะครับศิลป์เขาจะแบบเหมาะเจาะสวยงามมากนะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อนนท์นะครับ หลวงพ่อนนท์วัดหนองโพเนาะนครนายกนะครับ เป็นกะลา แกะนกฮูกนะครับ เป็นกะลาแกะนกฮูกนะฮะ นี่ก็หายากมาก ครับ เดี๋ยวเรามาดูพระเอกนะครับของรายการนี้นะครับ มาดูพระเอกของรายการนี้ อันนี้เป็นสร้อยนะครับสร้อยตะกรุดเลสี19ตนนะครับเป็นสร้อยนาคนะฮะ เป็นสร้อยนาคนะครับ เป็นนาคนะครับนาคทั้งหมดนะ ครับเป็นตะกรุดฤาษี19ตนนะครับ ของเจ้าคุณสนิทวัดท้ายตลาดนะครับของเจ้าคุณสนิทวัดท้ายตลาด นี่ นะครับ ลองเซิร์ชดูได้นะครับ เป็นตะกรุดนาค19ดอกนะครับ เจ้าของคุณสนิทนะครับ วัดท้ายตลาดนะฮะ สวยงามมาก ก็หมดแล้วนะครับ EP นี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็มีมาไม่กี่ชิ้น นะครับมีมาไม่กี่ชิ้นนะฮะก็ เอามาแบ่งปันให้ PFC ได้รับชมกันนะครับ แก้เหงานะครับแก้เหงา นะฮะ ก็ EP นี้ผมแชมป์พิมพ์นิยมนะครับก็ต้องกราบ ขอบพระคุณพี่ PFC นะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดเป็นกำลังใจให้นะครับในทุกๆ EP นะครับ ท่านที่คอย โทรคุยโทรหาปรึกษานะครับหลายๆเรื่องนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ